เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเดินสำรวจป่าเชอรี่กันนะฮะซึ่ง biome ข้างหลังตรงนี้ฮะเป็นพื้นที่ที่สวยงามมากๆแล้วแอบ spoil ล่วงหน้าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ด้วยเช่นกันฮะแล้วมันจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเรามาติดตามชมคลิปนี้กันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบ กันต่อนั่นเองฮะไม่ว่าจะเป็นซีซั่นไหนนี่เราก็แบบ หนึ่งจุดยี่สิบ แหละ <laughs> โลกนี้มีแต่หินโลกนี้มีแต่ลาวา เป็นการเปิดคลิปที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาดีนะโอเคคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะไปเยี่ยมป่าชมพูบริเวณข้างหลังนะฮะ biome เชอรี่แต่ปัญหาคือดูสิฮะโอ้โห เป็นเหวแบบนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำสะพานข้ามไปนะฮะจริงๆแล้วเราจะเดินลงปอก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 บริเวณตรงนั้นตึ๊ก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 ขึ้นไปเลยได้ไหมมันก็ได้นั่นแหละแต่คือเข้าใจไหมมันคือภูเขามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเดินขึ้นลงง่ายเข้าใจไหมฮะดังนั้นผมคิดว่านะวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยเราจะทำสะพานข้ามไปนะอาจจะเป็นสะพานอะไรชั่วคราวสักนิดนึงนั่นแหละฮะแล้วเดี๋ยวอนาคตค่อยมาทำสะพานที่ดีกว่านี้เพราะว่าบริเวณข้างหน้าตรงนั้นน่าจะเป็น biome เชอรี่ที่ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวขอปิด shader แป๊บนึงแล้วกันนะฮะปิด shader จะได้มองเห็น โอเคนั่นไงเห็นป่ะฮะ biome เชอรี่ไปถึงนู่นเลยอู้เป็น biome ที่ใหญ่มาก seed นี้ดีครับตบมือ ซึ่ง Minecraft seed อันนี้ที่ผมเล่นเนี่ยฮะหมายเลข seed ขออนุญาตเก็บเอาไว้เป็นความลับก่อนละกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมา spoil ว่าแบบเอ้ยพี่ตรงนู้นมี Nether Fortress ตรงนู้นมี Ancient City ตรงนู้นมีนี่มีนั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดน spoil ดังนั้นก็คือแบบขออนุญาตเก็บ seed ไว้เป็นความลับก่อนละกันนะฮะโอเคเดี๋ยวทำยังไงกับชีวิตตอนเนี้ยขออนุญาตเก็บบล็อกดินไปก่อนละกันนะฮะขอทางพื้นนิดนึงคือขออนุญาตทำสะพานชั่วคราวด้วยบล็อกดินฮะแล้วเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยฮะเราจะไปหาหมู่บ้าน villager ด้วยเช่นกันว่าหมู่บ้านแห่งนั้นเฮ้ยเขามีอะไรให้เราขโมยบ้างอะนะที่แน่ๆฮะตอนนี้แหล่งอาหารถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญแล้วเรายังขาดแคลนอยู่ฮะอาหารของเราตอนนี้เป็นไงบ้างอะดูอาหารของเราตอนนี้ฮะเนี่ยฮะ <laughs> อาหารของเรามีอยู่แค่เนี้ยคือแบบน่าสงสารมากดังนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้ก็คงทำฟาร์มหลายๆอย่างด้วยแหละฮะแต่ตอนนี้ไปไปเยี่ยม biome เชอรี่กันสักนิดนึงแล้วกันฮะเอ้ยมันเป็น biome ที่มีความสวยงามนะบอกเลยแล้วเอาจริงนะฮะ เผื่อใครไม่รู้ biome เชอรี่อันนี้เนี่ยฮะเป็น biome แห่งความยังไงพูดไงดีเป็น biome สวรรค์ของพวกเหล่าผึ้ง Minecraft เลยดีกว่าซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวอธิบายให้ฟังฮะนี้บล็อกดินน่าจะพอมั้งฮะพอไหมอะ <laughs> พอไหมอะอ่า ไม่น่าพอนะเนี่ยฮะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บบล็อกดินเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะดีนิ้ว โอเคบล็อกดินเราน่าจะเพียงพอแล้วเดี๋ยวขออนุญาตต่อทางสะพานชั่วคราวสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะคือเอาจริงๆถ้าอยากจะทำสะพานสวยๆเนี่ยมันจะต้องเป็นสะพานไม้เข้าใจไหมแต่ว่าตอนนี้ไม้เราก็ยังไม่มีเลยฮะไม้เราขาดแคลนขาดแคลนแล้วข้างล่างนั้นมันมีอะไรเนี่ยโอ้ยตายแล้วแป๊บหนึ่งนะมันมันเป็นน้ำใช่ไหมเอออ๋อมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำ <laughs> นึกว่าแบบเออเป็นเหวลงไปอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นเหวลงไปผมบอกเลยว่ามันน่ากลัวมากนะฮะโอเคมันคือ น้ำนะฮะซึ่งข้างล่างตรงนั้นมันมีอะไรมันไม่ใช่ amethyst ใช่ไหมโอเคฮะโอเคเดี๋ยวต่อทางไปต่อเลยแล้วกันนะฮะนี่เห็นป่ะฮะ biome สวยงามไหมนี่เห็นป่ะฮะใบไม้ก็อะไรฮะเป็นสีชมพูถูกต้องป่ะฮะแล้วถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นดอกไม้ด้วยเช่นกันแล้วข้างล่างตรงนั้นเห็นป่ะฮะก็เป็นดอกไม้ด้วยเช่นกันที่ผมบอกว่ามันเป็นสวรรค์ของผึ้งเพราะว่าอะไรฮะคือ biome ตรงนี้เนี่ยฮะคือทุกอย่างมันคือดอกไม้ใช่ไหมผึ้งมันก็สามารถตอมดอกไม้บริเวณข้างล่างตัวนี้ก็ได้หรือผึ้งจะตอมใบไม้ตรงเนี้ยก็ได้ด้วยเช่นกันคือเนี่ยตรงไหนก็มีน้ำหวานกินอ่ะเข้าใจใช่ไหมตรงนี้ผมเจาะทะลุเลยได้ไหมฮะอ่าขออนุญาตเจาะทะลุไปก่อนนะฮะเจาะทะลุไปก่อนอ่าโอเคทะลุไปก่อนคือมันจะได้แบบทำสะพานแบบตรงๆอะไรอย่างนี้ไงฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอู้แป๊บหนึ่งนะ ใช่มันคือไม้ชมพู เออแล้วเสียงทุบไม้ชมพูอะผมบอกเลยมันน่ากินมากเออหิวแหละดูออกคือคือมันแบบเสียงมันเหมือนกินช็อกโกแลตอะเข้าใจไหมเนี่ยเนี่ยฟังนะฟังนะ ไม่ได้ยินอีกใช่ไหมอะเรามาฟินด้วยกันมา มาฟังนะ เออ ตอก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  อ่าคือเสียงมันแบบมีความแบบกรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยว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 มันมันไม่ใช่อาหารนะใจเย็นผมไม่ได้กินไม้เป็นอาหารนะฮะก็นั่นแหละเสียงมันจะดูแบบเออกรอบๆดีอะไรอย่างงี้ไงฮะนั่นแหละฮะโอเคเดี๋ยวขอลดเสียงแป๊บนึงคือถ้าเกิดใครที่สร้างบ้านด้วยไม้ชมพูอันนี้นะฮะ มันมันเหมือนแบบไม้ช็อกโกแลตอะแล้วมันแบบมันน่ากินมันน่าแทะอะเข้าใจป่ะผมว่าผมควรจะไปกินข้าวใช่ยังไม่ได้กินข้าวไงมันก็เลยแบบเออหิวนิดนึงนะฮะโอเคและนี่คือสะพานของเรานี่ biome โอ้ สวยงามมากเลยนะฮะ อ๋อส่วนข้างล่างตัวนี้คือ pink petal ก็คือเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งสามารถเอามาทำเป็นสีชมพูได้ด้วยอู้ให้โลกใบนี้เป็นสีชมพูแป๊วแป๊วแป๊วนะฮะอ่ะขอฝากเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ดูดิเฮ้ยเอาจริงนะถ้าเกิดสมมติเรามาสร้างบ้านแถวนี้นะมันฟินมากเลยนะเห็นป่ะฮะก็คือตรงเนี้ยมีแบบเออดอกไม้สีชมพูใช่ไหม pink petal แล้วตรงเนี้ยเห็นป่ะต้นซากุระผมเรียกว่าต้นซากุระแล้วกันนะหรือว่าต้นเชอร์รี่ก็นั่นแหละเห็นป่ะฮะมันมีแบบ effect particle อย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้ยมันสวยงามมากเลยอะว่าแต่ว่ามันจะมืดแล้วเหรอฮะ ใจทำไมมันมืดแล้วอ่ะอ๋อยังไม่ทันจะชมความสวยงามเลยคือมันก็สวยงามนั่นแหละฮะอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินกลับไปก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะกลับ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 อ่ะอ่ะขอเก็บไม้กลับบ้านด้วยเลยแล้วกันนะฮะไหนๆเราก็มาแล้วนะฮะขอเก็บไม้กลับบ้านสักนิดนึงเอาต้นที่มันขวางโลกตรงนี้แล้วแหละแล้วจริงๆนะฮะไอ้เจ้าต้นเชอร์รี่เนี่ยมันเป็นต้นที่ว่าใบไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆดูสิฮะเราตัดไปประมาณกี่ต้นประมาณสามต้นได้ sapling มาสิบห้าต้นโอ้โหคือแบบมันขยายพันธุ์ได้แบบง่ายมากเลยเดี๋ยวเอาซากุระไปปลูกแถวบ้านซะหน่อยแล้วกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้วอ่ะอ๋อ ไปรีบกลับบ้านแป๊บหนึ่งฮะยังไม่ทันอะไรทำยังไม่ทันจะทำอะไรเลยเนี่ยแต่เสียอย่างเดียวนะฮะคือไอ้เจ้าต้นเชอร์รี่เนี่ยมันไม่มีผลไม้เชอร์รี่ให้กินเข้าใจป่ะถ้าเกิดสมมติมันมีผลไม้เชอร์รี่ให้กินนะผมบอกเลยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะมีเพื่อนมาหานะฮะแป๊บนึงนะมีซอมบี้มาหาอ่านอนเลยได้ไหมอะนอนนอนนอน มีเตียงก็แบบเออนอนไปเลยนี่ไงเพื่อนมาหาอ่ะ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 เห็นป่ะติดไฟอยู่ข้างบนอ่ะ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 โอเคฮะปล่อยเข้าไปแล้วกันโอ้โหอือหืออือหืออือหื อืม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 โอเคฮะรู้สึก monster จะเยอะมากเป็นพิเศษคือเมื่อกาลเวลาผ่านไปมันจะยากขึ้นใช่ไหมมาเออ เออแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคมาแอบดูแป๊บนึงแล้วกันฮะตอนนี้ค่าความยากอยู่ที่เท่าไหร่จำคลิปแรกๆได้ใช่ไหมฮะมันค่าความยากอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตอนนี้ค่าความยาก ก็ยัง ศูนย์จุดเจ็ดห้า โอเคโอเคมาเรามาหาหมู่บ้านวิลเลเจอร์กันดีกว่ามาดูซิว่าภายในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยฮะมันมีอะไรให้เราขโมยบ้างหรือเปล่ามีเมล็ดพันธุ์พืชอะไรให้เราขโมยไหมนะฮะใช้ในการแบบเออปลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะไหนดูซิตรงนี้มันเป็น snow แป๊บหนึ่งนะฮะคือผมไม่อยากเดินบน snow เพราะว่ามันจะสูบธรณีเราลงไปไหมเนี่ยแต่เอแป๊บหนึ่งนะฮะขอสำรวจความปลอดภัยของพื้นที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งคือบางคนน่าจะรู้อยู่นะฮะมันจะมี biome ไม่ใช่สิมันจะเป็นพื้นที่ snow ที่ว่าแบบมันจะแบบ snow ที่มันไม่แข็งอ่ะเข้าใจไหมแล้วมันก็จะดูดเราลงไปแล้วเราก็จะหนาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะตายแมวนะฮะพื้นที่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยโอเคสวัสดี iron golem สวัสดี hi hi เรามาอย่างเป็นมิตรอย่าตบเรานะฮะคือถ้าเราไม่ไปตบเขาเขาก็ไม่มาตบเรานะฮะแต่ว่าตอนนี้ไหนดูซิมีโอ้โหขอขอขอดูแป๊บหนึ่งฮะมีเมล็ดพันธุ์อะไรให้เราขโมยบ้างฮะอืม อ่าอ่าอ่าโอเคฮะมีอะไรให้เราขโมยไม่มีนะฮะขอสำรวจตรงนี้อีกสักนิดนึงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทำไม ทำไมมัน น่าจะเป็นหมู่บ้านที่อันตรายอันตรายนะเนี่ยดูดิ <laughs> เดินเดินแล้วก็แบบฟิวลงไปได้เลยนะฮะแต่ว่าตรงนี้ดูดิมันสวยงามมากเลยเห็นป่ะหมู่บ้านติดทะเลแล้วก็แบบ เงาสะท้อนทะเลเนี่ยฮะโอเค อ่าอันนี้ แป๊บหนึ่งนะอันนี้เมล็ดพันธุ์อะไรอันนี้เมล็ดพันธุ์ข้าวเฉยๆใช่ไหมฮะอ่า อันนี้ก็ข้าวเฉยๆคือตอนนี้ผมอยากได้พวกแครอทแล้วก็มันฝรั่งอะนะถ้ามันมีโอกาสมันฝรั่งมันก็จะดีแต่ว่ารู้สึกหมู่บ้านแห่งนี้เขาจะไม่มีให้เราเลยเนาะ ทำหน้ามันตูดแบบคือเจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์มันก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นแหละฮะแต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าแบบโอ้เขาไม่มีเมล็ดพันธุ์อะไรให้เราเลยอะชีวิตน่าเศร้าฮะโอ้โอ้โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะจิ๊บอ้าวโอ้ ตบมือสิครับ เจอแครอทแล้วนี่ไงฮะซึ่งแครอทก็อ้าว แป๊บนึงนะเออ เสียงอะไรอ่าอ่ะอันเนี้ยแครอทโอเคอ่ะอันเนี้ยแครอทโอเคฮะเราได้แครอทเรียบร้อยขออนุญาตขโมยนะฮะแล้วก็มีมันฝรั่งไม่ใช่อ่ะผมอยากได้มันฝรั่งแป๊บนึงนะขออนุญาต อ่า มันฝรั่งโอเคครับตบมืออีกรอบหนึ่งฮะ ได้มันฝรั่งเรียบร้อยคราวนี้คือมีบีทรูทหรือเปล่าบีทรูทไม่นี่มันแครอทอ่า beetroot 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 โอเคฮะบีทรูทอยู่นี่ตึ๊บขโมยตบมืออีกรอบหนึ่ง <laughs> เสพติดการตบมือแล้วเนี่ยก็นั่นแหละฮะนี่ก็มีครบทุกอย่างเรียบร้อยฮะคืออยากรู้ว่ามันคือเมล็ดพันธุ์อะไรก็เนี่ยฮะมองแล้วก็กด เอฟ สาม ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะฮะแล้วเราก็ดูด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยมันก็จะเขียนอยู่ว่าแบบเอ้ยมันคือแครอทนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยฮะเรามาพบปะประชาชนกันดีกว่าฮะไหนดูซิมีอะไรให้เราขโมยบ้างไม่มีเลยนะฮะชีวิตน่าเศร้าเหลือเกินมันต้องมีอะไรให้เราขโมยบ้างสิแบบเออของในกล่องอะไรอย่างเงี้ยแบบอ่ามีแต่เตียง อ่าถามว่าขโมยอะไรได้ก็ hay bale อันเนี้ยฮะมันก็ขโมยได้แหละกองฟางข้าวถามว่ามันดีไหม อ่าเก็บเอาไว้แล้วกันนะฮะเราไปเราเป็นคนดีเข้าใจไหมฮะเราจะไม่ขโมยของ villager นะฮะอ่ะเราจะไม่ขโมยของ villager นะฮะเราจะไม่ขโมยของ villager นะฮะเราจะไม่ขโมยนะฮะเราจะไม่ขโมยไม่ขโมยครับไม่ไม่ไม่มีใครเห็นนะไม่มีใครเห็นเราไม่ขโมยนะไม่มีครับ บอกว่าไม่ขโมยแต่ก็ขโมยมาแล้วนะ <laughs> ขโมยแครอทนิดหน่อยเออเอามาแบบเป็นต้นทุนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวปลูกคืนเข้าใจไหมแล้วเดี๋ยวเอามาคืนแน่นอนนะฮะเนี่ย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 ขนมปังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเราไม่ขโมยนะไม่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 ขโมยครับมันฝรั่งไม่คนดีอะคนดีคนดีศรีอยุธยามากเลยโอเคเรามาหมู่บ้านแห่งนี้ถามว่าคุ้มค่าแล้วใช่ไหมก็ค่อนข้างคุ้มค่านะฮะเราได้เมล็ดพันธุ์อะไรมาเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันดังนั้นไปไปปลูกข้าวกันดีกว่านะฮะกลับบ้านฮะกลับมาสักครั้งถ้าเธอสับสน โอ้เพลงดักแก่มากเลย <laughs> อ่ะไม่ไม่ไม่รู้จักกันไม่เป็นไรครับขอโทษขอโทษเออมันดักแก่ดักแก่ดักแก่เอออายุยี่สิบแปดแล้วเข้าใจนิดนึงก็เวลาแบบไปตามงานเกมหรือพวกงานคอสเพย์อย่างเงี้ยก็จะมีแบบเออผมก็ไปเดินงานใช่ไหมแล้วก็มีคนแบบพี่แท็กใช่ไหมคะโอ้ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะโอ้หนูติดตามพี่แท็กมาตั้งแต่สมัยนี้นี่นี่นี่ตอนนี้หนูจบมหาวิทยาลัยแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่พี่แท็กหนูติดตามพี่มาตั้งแต่สมัยป หก แต่ตอนนี้หนูจบมหาวิทยาลัยแล้วหนูติดตามพี่มาตั้งแต่อนุบาลสามตอนนี้หนูจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว คือการที่มาพูดประมาณแบบเนี้ยฮะมันเป็นการตอกย้ำชนิดหนึ่งนะฮะว่าเราแก่ <laughs> ว่าเราอายุยี่สิบแปดแล้วไม่เอา กลับมาบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะ เป็นการตอกย้ำได้อย่างชัดเจนมากๆนะฮะยิ่งหลายๆคนมาแบบนี่นะตอนนี้นะแล้วตอนนี้จบมหาวิทยาลัยแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เราก็หลงทางนะฮะเออคือแป๊บหนึ่งนะฮะไอ้ shader นี่มันปิดหมอกได้ไหมคือหมอกเนี่ยมันก็ทำให้สวยงามนะแต่ปัญหาคือแบบระยะทางการมองมันสั้นมากเลยอะ นานี่แป๊บหนึ่งนะฮะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย แล้วไอ้เสา cobblestone อ๋อ อ๋อโอเค โวยวายไว้ก่อนโวยวายไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยโอเคฮะจริงๆแล้วผมควรจะออกจากหลุมตรงนี้ได้แล้วนะเพราะว่าหลุมอันนี้มันดูแบบไม่น่าตื่นเต้นซะเลยนั่นแหละนะฮะแต่ว่าสัมภาระเราอยู่ในนี้ไงโอเคตอนนี้ฮะเราจะมาปลูกข้าวกันนะฮะแต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเราไม่มีถังน้ำนะฮะการที่เราจะปลูกข้าวเนี่ยฮะมันจำเป็นที่จะต้องมีถังน้ำใช่ป่ะซึ่งถังน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปหาเหล็กเพิ่มเติมแต่ว่าตอนนี้ก็อ่ะชั่วคราวก่อนแล้วกันนะฮะย้ำว่าชั่วคราวชั่วคราวที่โล่งใช่ไหมฮะอ่าตรงนี้แล้วกันอ่านิดนึงนะฮะขยายพันธุ์ไว้ก่อนสมมติมโนว่าตรงเนี้ยเออเดี๋ยวเราจะปลูกข้าวแล้วก็แปะน้ำไว้ตรงนี้ดังนั้นนี่ฮะเราจะเอาเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเอามาฝากไว้ตรงนี้นิดนึงนะฮะพรวนดินฮะใช้โฮจิ๊บแล้วก็ปลูกเข้าไปจิ๊บแปะคือมันก็ปลูกข้าวได้นั่นแหละฮะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ฮะอ่ะแปะอืม อู้มันฝรั่งได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะอ่ะดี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 ฮะมันฝรั่งก็ถือว่าเป็นอาหารที่ยั่งยืนชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะโอเคฮะตึ้งตึ้งตึ้งปลูกไว้ก่อนฮะคือไอ้เจ้ามันฝรั่งอันนี้เนี่ยฮะถ้าเกิดเรากินสดๆเนี่ยคือหลอดอาหารมันจะเพิ่มนิดเดียวเข้าใจไหมผมแนะนำให้เอาไปเผาก่อนนะฮะเอาไปปิ้งเพื่อที่ว่ามันจะได้เออคุณ ประโยชน์ของอาหารที่ดีกว่านี้นะฮะอ่าอันนั้นอันนั้นทองแดงแป๊บหนึ่งนะฮะผมขอตามหาเหล็กแป๊บหนึ่งนะฮะเอ่อ แป๊บหนึ่งนะฮะใต้น้ำแป๊บหนึ่งนะฮะเออเหล็กอยู่ไหนอ่านั่นเหล็กแต่มันอยู่ใต้น้ำมันทุบลำบากอ่ะมันมันไม่น่าเลยนะมาเรามาตามหาเหล็กกันดีกว่านะฮะกลับมาในถ้ำอันมืดมนตรงโอ้ ขอขอบคุณฟ้าประทานเหล็กมาให้ฮะหวังว่าคงไม่มีตัวอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคฮะตัวอะไรป่ะฮะอ่ามีแมงมุมนะฮะแมงมุมตัวนั้น โอเค เอ่อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอสำรวจพื้นที่แห่งนี้สักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วทำไมเราไม่เอาที่ขุดดีๆมาเนี่ยเรามีที่ขุดเหล็กแล้วใช่ป่ะใช่เรามีที่ขุดเหล็กแล้วแต่ว่าทำไมเราขี้งกอะไรขนาดนี้เนี่ยอ่ะโอเคนี่ครับเหล็กใช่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 เราต้องการเหล็กทั้งหมดสามก้อนฮะในการทำถังน้ำนะฮะเรามีที่ขุดเหล็กอ้าว ตาถั่ว นึกว่าไม่ได้เอาที่ขุดเหล็กมาไงโอเคฮะที่ขุดเหล็กก็อยู่ในตัวนั่นแหละปะโถปะถังกระมังตั้งเด็กอันเนี้ยฮะคือแร่ทองแดงคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือยังไม่ต้องไปขุดเขาเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับเราในณเวลาตอนนี้คือไอ้แร่ทองแดงเนี่ยมันเป็นแร่เอาไว้ใช้ในการแบบเออพวกตกแต่งซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะดังนั้นคือเอาจริงยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะฮะเออแต่เอ๋ไหนดูซิแร่ emerald อีกแล้วเหรอ emerald เยอะเหมือนกันแฮะคืออย่างที่นั่นไปแหละฮะ emerald เนี่ยมันจะอยู่ใน biome พวกภูเขาอย่างเดียวซึ่งอันนี้มันก็มันก็เป็นภูเขาอะนะฮะโอเค ได้เหล็กมาแล้วสวยงามฮะเดี๋ยวเราจะรีบกลับไปปลูกข้าวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขุดเหล็กแป๊บหนึ่งฮะแล้วเราก็จะกลับบ้านกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วครับดีดนิ้ว โอเคเราได้เหล็กมาทั้งหมดเจ็ดก้อนฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีขออนุญาตเผาเหล็กแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะไหนดูซิเรามีอาหารหรือเรามีแร่อะไรอีกไหมอะ แหล่งอาหารขาดแคลนขาดแคลนเนาะซึ่งเดี๋ยวถังน้ำเนี่ยฮะเราจะทำทั้งหมดสองถังไปเลยแล้วกันเพราะว่าเราจะต้องแบบเออขนย้ายน้ำค่อนข้างเยอะอะเข้าใจป่ะฮะโอเคแล้วเราก็ทำถังน้ำทั้งหมดอีกสองถังแบบนี้เย่ไปตักน้ำกันฮะไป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 คือน้ำเนี่ยฮะเราจะแบกมาบริเวณหน้าบ้านเราเลยฮะเพราะว่าอะไรฮะดูสภาพคือน้ำเนี่ยมันอยู่ต่ำถูกต้องป่ะแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเราอยู่บนภูเขาการที่เราจะไปหาน้ำเนี่ยฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ลำบากเพราะว่าเราต้องแบบเออเดินลงไปข้างล่างดังนั้นนี่บ่อน้ำชั่วคราวของเรานี่เออขออนุญาตไปตักน้ำแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะแถวนี้มีน้ำไหมอะติ๊กตอกติ๊กตอกแถวนี้ไม่น่ามีน้ำนะฮะอ่า แถวนี้มีบ่อน้ำตามธรรมชาติไหมฮะอาอินาโมโตะผลิตมาจากวัตถุดิบจากธรรมชาติ อีกแล้วพอมีคำว่าธรรมชาติทีไรตลอดเลย ผมว่าเอาจริงนะญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เอออาอินาโมโตะนี่ของไทยหรือของญี่ปุ่น เฮ้ยมาเคลียร์กันก่อนดิอาอินาโมโตะนี่ของไทยหรือของญี่ปุ่นคือคือมันคือพวกโฆษณาญี่ปุ่นเนี่ย เออเขาจะชอบมีแบบพวกแบบเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเอาเสียงดนตรีแล้วก็แบบพูดยี่ห้อตัวเองไปในเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัญหาคือแบบ ผงชูรส มันควบคู่กับประเทศไทยแล้วต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นนี่เขาใช้ผงชูรสกันป่ะแต่ชื่อผลผลิตมันก็แบบไออินาโมโตะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบเออคือมันไม่ใช่แบบถ้าถ้าเป็นยี่ห้อประเทศไทยมันก็จะแบบไอ้นู่นโภชนาเออแม่จำเลียงจำลองจำแรงอะไรอย่างงี้ถูกต้องป่ะฮะซอสหอยนางรมคือชื่อมันจะไทยอะรู้อะแต่อันนี้อาอินาโมโตะ <laughs> ดังนั้นก็แบบเออไม่รู้เหมือนกันโอเคฮะนี่ว้าว ว้าว โอ้ สักวันเราอาจจะลงไปข้างล่างตรงนี้เฮ้ยมันน่าสนโอ้โห คือคือคือลงไปนี่น่าจะสูบธรณีเลยอะถ้าเกิดเดินคิดสภาพนะถ้าเกิดสมมติเรายืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วเราเดินเดินแล้วก็แบบ สนุกสนาน เฮ้ยดูวิวทิวทัศน์ตรงนี้สิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันดูดีอะแบบโอ๊ยตายเร็วโอ้ยวิวมันสวยงามมากเลยอะอ๋อ คือ shader นี่มันของดียอยักษ์กะลันมากเลยนะฮะโอ้ปิด shader ครับปิด shader ปิด shader ปิด shader นะ แหวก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 คือปิด shader มันก็มันก็โอเคนะตัวนี้มันเป็นเหมือนบ่อน้ำใหญ่ถูกต้องป่ะฮะแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบเฮ้ยมันก็สวยอยู่แล้วนะแต่พอเราเปิด shader ปุ๊บนะฮะอ่ะเหมือนเดิมฮะ complementary คือแบบ โอ้สุดยอดมันคือสวงสวรรค์กลับไปเรื่อง Minecraft ของเรากันก่อนแล้วกันฮะนี่เราลงมาข้างล่างใช่ไหม ต้องเดินขึ้นไปข้างบนแล้วคราวนี้การที่เราเดินขึ้นขึ้นลงลงภูเขาเนี่ยฮะมันจะทำให้หลอดอาหารเราลดค่อนข้างเร็วดังนั้นก็ก็ก็ทำใจไปฮะคืออยากจะอยู่บนภูเขาเองอย่างนี้ไงพออยู่บนภูเขาก็ขอให้สนุกกับชีวิตแล้วกันเดี๋ยวระหว่างนี้ก็อ่ะทุบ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 หาเมล็ดไปในตัวโอเคเรามาเรียบร้อยฮะอ่าแป๊บหนึ่งนะเอาถังน้ำมาแปะไว้ตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะทำน้ำไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็วางน้ำทิศทางตรงข้ามนิดนึงเดี๋ยวปิด shader แป๊บหนึ่งนะฮะเนี่ยน้ำมันไหลอย่างนี้ใช่ไหมฮะวางตรงข้ามปึ๊บแบบนี้แล้วเราก็จะได้น้ำไม่จำกัดเยี่ยมขอบคุณครับนี่เราก็จะมา แบบนี้แล้วดินมันก็จะชุ่มชื้นโอ้สุดยอดแล้วพืชเราก็จะโตเร็วคือเราก็ทำพืชตั้งแต่ช่วงต้นๆมันก็แบบทำให้ชีวิตเราสบายเข้าใจไหมเพราะว่าพืชเนี่ยฮะกว่าจะขยายพันธุ์กว่าจะขยายเมล็ดได้เนี่ยมันก็ใช้เวลายาวนานและอีกหนึ่งเทคนิคนะฮะเวลาปลูกพืชพวกนี้เนี่ยฮะกรุณาปลูกเอาไว้ใกล้ๆบ้านตัวเองนะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยสมมตินะสมมติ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 บ้านเราอยู่ตรงนี้เอ้ยนี่บ้านเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะถามว่าเราปลูกข้าวตรงไหนนู่นปลูกตรงเกาะตรงนู่นคือแบบมันไม่โหลดเข้าใจไหมข้าวมันจะไม่โตดังนั้นคือช่วงแรกๆเนี่ยถ้าอยากให้แบบง่ายๆนะฮะเนี่ยปลูกแบบเนี้ยใกล้ๆบ้านตัวเองอย่างนี้เลย แล้วถ้าอยากให้มันเร็วกว่านี้นะฮะอีกหนึ่งเทคนิคคือนี่ฮะปลูกให้เป็นแนวเส้นแบบนี้คือปลูกช่องเว้นช่องแบบนี้มันจะเร็วมากๆคือ Minecraft มันจะมีกฎอยู่ไงถ้าเกิดสมมุติเราแบบปลูกพืชเว้นชนิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเติบโตเร็วนะฮะอันนี้ก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เติบโตเร็วขนาดนั้นหรอกฮะแต่มันก็เร็วกว่าเดิมนั่นแหละถ้าแบบแหล่งอาหารขาดแคลนช่วงแรกๆอ่ะนะแนะนำให้ปลูกแบบ เออช่องเว้นช่องอย่างนี้ไปเลยช่องเว้นช่องแบบเนี้ยฮะเติบโตเร็วแน่นอนฮะ confirm แปะแปะโอเคฮะเมล็ดหมดหรือยังหมดแล้วอ๋อ ก็จะไปหาเมล็ดเพิ่มเติมก็ได้แหละแต่ว่าแบบขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบปลูกปลูกไปก่อนแล้วนะแล้วเวลาเราเริ่มเล่น world ใหม่อย่างเงี้ยฮะเราต้องสำรวจรอบๆตัวเรานิดนึงว่าแบบเอ้ยรอบๆตัวเราเนี่ยฮะมันมีอะไรบ้างอย่างตัวเนี้ยขออนุญาตดูสักแป๊บหนึ่งนะฮะว่าป่าชมพูมีขนาดใหญ่ขนาดไหนเพื่อที่ว่าเราจะได้เลือกตำแหน่งสร้างบ้านซึ่งอันนี้ฮะถือว่าเป็นป่าชมพูที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะเนี่ยว้าวปาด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 ปกติแล้วเนี่ยฮะป่าชมพูเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะส่วนใหญ่ก็แบบกระหย่อมเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเว้ย อ๋อ Minecraft เวอร์ชันใหม่นี่มันชอบมีเหวอันอันนี้เดินตกหลุมไม่เฉยไม่มีอะไร ถ้าเป็นเหวนี่ก็แบบสายโยนาระเอาจริงอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ ถ้า ถ้าเดินตกลงไป ไม่ต้อง ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉันอ่ะตัวนี้มันมีน้ำอยู่ก็โอเคนั่นแหละแต่ว่าแบบถ้าเกิดเราลงไปข้างล่างนี่คือแบบโอ้ข้างล่างนั้นแร่เยอะไหมมันก็เยอะนั่นแหละฮะแต่ว่าแบบอ่า มันดูอลังการน่ากลัวเกินไปฮะคือถ้าเกิดเราขึ้นอ่ะลำบากแน่นอน แป๊บหนึ่งนะนั่นมันอะไรอ่ะ มันมีทาง ปิด shader แป๊บ เอ่อ เอ่อ เอ่อโอเคฮะมันก็เป็น biome ถ้ำขนาดใหญ่นั่นแหละฮะอย่าเพิ่งลงไปเลยฮะเชื่อผมฮะอย่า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 เพิ่งลงไปอย่าอย่าอย่าเพิ่งเราเดินพื้นที่ของเราแบบปกติอย่างนี้สำรวจพื้นที่กันไปก่อนนะฮะแล้วเวลาเดินเดินก็ดูพื้นดีๆด้วยเดี๋ยวจะแบบเออสนุกกับชีวิตโอเค นี่ป่าชมพูมันใหญ่ <laughs> มันใหญ่เกินไปป่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่าชม เฮ้ย เฮ้ยป่าชมพูมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีฮะยิ่งป่าชมพูใหญ่เนี่ยบอกเลยถ้าเอามาสร้างบ้านนะเราก็เปิด shader อย่างนี้สักนิดนึงนะอ๋อ นี่แหละสวงสวรรค์เนี่ยเห็นป่ะฮะพวกผึ้งเนี่ยฮะมันก็จะตอมดอกไม้บริเวณข้างล่างตรงนี้ก็ได้หรือมันจะตอมดอกไม้บริเวณใบไม้ตรงเนี้ยมันก็ได้เช่นกันคือถ้าเกิดผึ้งมาอยู่บริเวณตรงนี้นะบอกเลยฮะมีน้ำหวานกินยันชาติหน้านี่เราเดินมาค่อนข้างยาวนานนะฮะป่าชมพูยังไม่หมดเลยโอ้โห ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าอยากจะได้ seed อันนี้แน่เลยฮะเดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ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 ลองหา seed กันดูฮะการที่จะเจอ seed ชมพูเยอะอย่างนี้นี่ถือว่าเป็นของยากนะเนี่ยฮะ <laughs> ยังยังไม่หมดอีกเหรอฮะเฮ้ยหมดได้แล้วมั้ง เฮ้ยมันจะไปถึงไหนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันใหญ่มากเลยนะจริงจังแป๊บหนึ่งนะฮะนี่อ่ะเนี่ยเดินไปด้วยกันเลยเนี่ยมาดูมาดูมันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยฮะอ่ะอ่ะใหญ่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 ขนาดนะฮะ <laughs> เสียงเนอร์แล้วนะตอนนี้โอเคฮะใหญ่ใหญ่ใหญ่จักใดนะ ใหญ่ขนาดไหนนะ อืม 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 โอ้ โอเคถือว่าเป็นไบโอมที่ใหญ่มากๆวงเล็บใหญ่โคตรๆจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้มืดแล้วอะอ่ะนอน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 ตรงนี้แหละฮะ ดูดิซอมบี้มันก็ยังจะเกิดเนาะโอ้ช่วงเวลานิดนิดหน่อยหน่อยก็ยังจะเกิดโอเคฮะเดี๋ยวขอเดินกลับบ้าน <laughs> อันนี้คือเดินสำรวจเข้าใจไหมฮะเนี่ยแล้วดูตรงนี้ดิโอ้โห เห็นป่ะฮะที่ผมบอกว่ามันสวยคืออะไรเห็นป่ะมันเป็นหุบเขานี่เห็นป่ะเป็นหุบเขาแวบแล้วก็ตรงนี้เป็นภูเขาดังนั้นฮะแบบนี้เนี่ยฮะเราจะต้องทำสะพานเป็นสัดส่วนใหญ่อ่ะปิด shader แป๊บเห็นป่ะฮะ เนี่ยเราต้องทำสะพานข้ามทุกอย่างเลยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ต้องทำสะพานแล้วดูดิเหมือนฉากในหนังเลยเนี่ยเป็นแม่น้ำตรงกลางบอกเลยฮะแบบนี้ธรรมชาติใครชอบต้องห้ามพลาดแต่ว่าตอนนี้เฮ้ยเราเจอเหล็กแล้วเราเจอเหล็กอีกแล้วขออนุญาตเก็บเหล็กกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีฮะมีใครอยู่บ้างหรือเปล่าปึ๊บโอ้โหไฟหมดด้วยเออ ไฟหมดนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะตึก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 ปึ๊บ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  เฮ้ย creeper มาว้าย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 เวนเวนเวน <laughs> ว่าจะขับไฟโอ้ยไอ้ตูดมึกตูดมึกตูดมึกขนลุกเลยขนลุกเลยอ่ะคือคือกำลัง craft ไฟอยู่แล้วแบบเปิดจอมาแล้วคือแบบไอ้ ตูดหมึก เนี่ยแล้วก็หนอ อืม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 ขนลุกเลยอ่ะคือแบบกำลัง craft ของอ่ะแล้วก็แบบ ฉันเกลียดเธอ ฉันเกลียดเธอจริงๆเลยจำเอาไว้นะฮะอย่า craft ของในที่มืดนะฮะเดี๋ยวมันก็จะแบบเออสนุกกับชีวิตเงี้ยก็เนี่ย craft ของอยู่ดีๆแปะไฟแล้วแบบ creeper มันก็ออกมาแล้วก็แบบ โอ้มันไม่ได้มาโอ้มันไม่ได้มาตัวเดียวด้วยฮะเราควรจะ เราไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะฮะไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามแร่ก็ไม่มีให้ขุดไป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 ออกจากที่นี่ไปไปไป monster รังแกคือมันเป็นพื้นที่ biome สีชมพูสุด วับ gravel ถล่มคือมันก็เป็น biome ที่สวยงามนะแต่จริงๆฮะมันก็มีความโหดของ monster เหมือนเดิมนั่นแหละนะอ่า นายนั่นเองโอเคฮะรู้สึกถ้ำตรงนี้มันจะเชื่อมถึงกันนะฮะอ่าปล่อยให้ creeper อยู่ตรงนั้นไปก่อนแล้วกันฮะเราไม่ยุ่งโอเคฮะเรามาสำรวจถ้ำแห่งนี้กันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะดอกไม้มันก็ยังมาอยู่ในถ้ำเนาะโอ้ดอกไม้ไปเก็บดอกไม้ไปไว้ข้างนอกถ้ำดีกว่านี่ฮะบอกเลยมันคือ biome ในฝันมากฮะมีภูเขาสองอันล้อมรอบแบบนี้แล้วก็มีแม่น้ำผ่านตรงกลางสักนิดนึงแล้วบ้านของเราก็อยู่ตรงนู้นโอ้โหมันคือดินแดนความฝันซัดๆเลยชัดๆเลยนะฮะ ตอนนี้ก็จะเริ่มพูดไม่ซัดแล้วนะฮะตอนนี้โอเคเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะการเดินทางมันโอ้เหล็กขอบคุณฮะเดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยกลับ <laughs> ขอเอาเหล็กก่อนขอเอาเหล็กก่อนเอ๊ะแต่แต่แต่ขอเหล็กก่อนขอเหล็กที่ขุดอย่าเพิ่งพังนะลูกที่ แล้วมาพังก้อนสุดท้ายเนี่ยนะ เกลียดเธอจริงๆเลยโอเคฮะก็ เอ่ออ่ะตรงนี้มีถ้ำใช่ไหมฮะอ่ะสำรวจตรงนี้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราจะต้องเดินผ่านค่อนข้างบ่อยนะฮะอ่าแล้วดูจากสภาพสังขารแล้วเราไม่ควรจะลงไปข้างล่างถึงแม้ว่าข้างล่างมันจะมีเหล็กก็ตามถ้าลงแล้วมันขึ้นลำบากฮะเออไม่เอาอ่ะผมเข้าใจฮะว่าสะพานดินอันเนี้ยฮะมันกากมากเดี๋ยวสักวันฮะถ้าผมขยันผมจะเอาไม้ชมพูเชอรี่อันนี้นะฮะมาทำเป็นสะพานให้มันดีๆโอเคป่ะอันนี้คือแบบลวกๆไปก่อนฮะตอนนี้งบประมาณยังไม่มีเลยเนี่ยดูชุดเกราะยังไม่มีเลยเนี่ยอาหารเราก็แบบโอ๊ยขาดแคลนขาดแคลนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำฟาร์มเพิ่มเติมนิดนึงฮะ และในคลิปนี้ฮะเราก็ได้เดินสำรวจพื้นที่บริเวณแถวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วที่สำคัญฮะ biome ป่าชมพูป่าเชอรี่แห่งนี้เนี่ยฮะมีขนาดใหญ่มากๆด้วยเช่นกันเชื่อนะฮะอนาคตเราจะได้สร้างบ้านภายในพื้นที่ป่าเชอรี่แห่งนี้แน่นอนฮะแต่ยังไงก็ตามคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปที่นี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราก็จะมาสร้างบ้านอันชั่วคราวของเรากันฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายถ้าชอบซีรีส์เอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย